เอางี้แล้วกันนะ โซคิดแค่ว่าแค่ แค่ความคิดจำกัดที่มีต่อตัวเองอะ มันมากพอมากเกินพอที่จะไปฟังข้อจำกัดของคนอื่นแล้วนะคะทุกคน สิ่งเนี้ย ทำให้โซตัดสินใจเลยโอเคในเมื่อในตัวมันเองมันยากอยู่แล้วอะ เราไม่ต้องไปทำให้มันยากขึ้นดิด้วยการที่ไปเชื่อข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้นเพราะมันไม่ได้ช่วยนะคะมันไม่ได้ช่วยให้คุณแบบเก่งขึ้นเลยนะมันมีแต่จะ drop ศักยภาพคุณลง ที่บอกว่าครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยเป็นเรื่องจริง นะคะ เพราะเด็กเนี่ยเขาเชื่อฟังครูอยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะรับความเชื่อทุกรูปแบบ จากพ่อแม่จากครู จากผู้ใหญ่ที่เขานับถือ เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่เราทุกคนควรจะต้องฝึก เพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ป้องกันความเชื่อของเอ่อของผู้ที่มีอำนาจหรือความเชื่อของคนที่คอยที่จะ ควบคุมเราหรือว่าแม้แต่คนที่เราเคารพเขาไม่ได้แปลว่าเราไม่เคารพเขานะแต่สิ่งนี้โซกำลังจะบอกว่า มันจะกำหนดชะตาชีวิตของทุกคน แน่นอนนะคะเพราะสิ่งนี้โซเจอมากับตัวและโซเอาชนะมันมาได้ด้วย นะไม่ใช่ว่าเราไม่เคยโดนอิทธิพลสิ่งเหล่านี้เราเคยโดน มาทุกรูปแบบแล้วนะตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่เด็กเลยแต่สิ่งที่ ปกป้องให้โซมีชีวิตที่อิสรภาพแบบทุกวันนี้ได้ ใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ของตัวเองแบบทุกวันนี้ได้เป็นเพราะว่า โซใช้ชีวิตแบบยังไม่เชื่อทุกสิ่ง ที่เข้ามาในชีวิตของโซ โซกลั่นกรองก่อนว่าความเชื่อนี้คำพูดนี้ข้อจำกัดเหล่านี้ จากทุกทิศทางเหล่านี้ มันจริงหรือไม่ นะคะ อย่างเช่น ตอนที่โซกำลังขึ้นม สี่อ่ะตอนนั้นอ่ะมต้นนะมสามขึ้นมสี่อ่ะจะเป็นการเลือกสายสายเรียนใช่ไหมแล้วโซได้สายวิทย์คณิตแต่ประเด็นก็คือว่าอุปสรรคของโซชิ้นใหญ่เลยก็คือว่าตอนมสามเนี่ยโซอ่ะได้ สองจุดสามสาม ซึ่งมันน้อยมากๆขนาดมต้นนะเว้ยทุกคนแต่ตอนมสี่เนี่ยคือหินนะเพราะว่ามันเป็นสายวิทย์คณิตไงที่โซเข้าไปแล้วประเด็นก็คือว่าณตอนนั้นอะโซได้ สามจุดเก้าแปด มีวิชาเดียวคือประวัติศาสตร์ที่ได้ สามจุดห้า ในวิชานั้นเกรดเฉลี่ยรวมเลยได้ สามจุดเก้าแปด แต่ประเด็นก็คือว่ามันเฉียด สี่จุดศูนย์ศูนย์ มากๆแล้วนะคะ โซเปลี่ยนชิป จาก สองจุดสามสาม ไป สามจุดเก้าแปด ได้ยังไง สิ่งเนี้ย คือมีรากฐานมาจากโซไม่ได้ฟังคนที่มาบอกว่ามันยากนะเว้ย แต่มันมันยากมากเลยนะวิชาเคมีเนี่ยชีวะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงศัพท์ภาษาอังกฤษจำนู่นนี่นั่น อ่ะคนนั้นได้ หนึ่งจุดห้า เองคนนั้นได้สามเองขนาดมันเก่งมากนะเว้ย มันจะมีคำพูดเหล่านี้เข้ามา และหลักฐานไอ้พวกนี้แหละ ที่มันจะทำให้คุณอะหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเป็นหลักฐานตรงหน้า ให้คุณหวั่นไหวแล้วไม่เชื่อในตัวเอง เข้าใจปะแต่วันนั้นอะโซเลือกที่จะไม่เชื่อและไม่ฟัง เพราะกลั่นกรองหลังกลั่นกรองนะ คือฟังแล้วแต่ว่ากลั่นกรอง เพราะคนสุดท้ายที่ต้องตัดสินใจคือตัวเราเอง คนสุดท้ายที่จะต้องตัดสินใจคือตัวโซเอง เพราะโซคือคนที่จะต้องรับผลกระทบจากสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ ไม่ใช่คนอื่น แม้แต่พ่อกับแม่ เขาก็ยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าตัวโซเอง เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกัน คุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ คุณให้ prioritize ให้ priority ต่อตัวเองได้เลยว่า คุณคือคนสุดท้ายที่ต้องรับผลกระทบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เครดิตตัวเอง ในการที่จะเลือกเชื่อสิ่งต่างๆนะคะ ให้สิทธิ์ตัวเองได้เลือกบ้างนะคะ นี่คือชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญในชีวิตอะคุณจะต้องเลือกนะคะ ถ้าวันนั้นโซเลือกที่จะเชื่อรุ่นพี่บอกมาแบบนั้น เลือกเชื่อเพื่อนที่มันไปฟังรุ่นพี่มา เลือกเชื่อเอ่ออะไรต่างๆนานาที่เป็นข้อจำกัดอะที่ทำให้ลดศักยภาพของเราลงอะถ้าวันนั้นโซเลือกเชื่อแบบนั้น ไม่มีหรอกคนที่จะได้เกรด สามจุดเก้าแปด วันนั้นนะ